สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ป๊าดหัวฟูแท้บ้างมื้อนี้ วันนี้แม่ก็ เป็นวันที่หัวฟูอีกวันหนึ่งนะคะ เพิ่งไปรับลูกมาเนาะ ตอนนี้ก็จะประมาณ 4 โมงเย็น เพีย หวย จามดูเถอะลูก ผักขา แม่เอาให้หนูแล้วไง นั่นเห็นบอกว่าแต่แบบ ว่าจะอัดวิดีโอ แครอท โอ้ย ก็จะกินอย่างก่อน ปู กุ้ง ช่วงนี้ก็สิเน้นแบบเมนูปลาแดกตำๆ เดี๋ยวเพื่อนสามีสิมาหานะคะ อันหมู่สามีมาจากประเทศลิทัวเนียนะแม่ จำได้บ่ที่ครั้งก่อนวินนี่บินไปลิทัวเนีย ไปหาอันเพื่อนสามีนั่นแหละ บัดนี้เขาก็สิมาเยี่ยมเฮาได้บัดนี้ เนาะ เขาจะมานอนด้วย 3 คืน เขาไม่นอนโรงแรม <laughs> วินนี่ก็เลยสิแบบว่าเฮ็ดอาหารไทยให้เขาเจ้า แล้วก็งดกินปลาแดกไป 3 วันนะจ๊ะ ตายแน่เลย ตายคืนแน่เลยบาดที่นี่ <laughs> เฮ้ย อ๋อ เน้นผัก กล้อง สิเว้าเรื่องตลกให้ฟัง กินก่อน กรอบครับ มีกะปู กรอบแฮง มันไม่แข็งนะ มันกรอบ จักปูอีหยัง แซ่บฮะ ผักหลาย สะใจ เพื่อ จ้าลูก มากินก่อนนะคะ ผักไทย ว้า จักกินหยังก่อนพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นว่ะ กินเสียงดังๆ นะ มันยังฟินเนาะ มื้อนั้นให้หมอนวดมานวดให้เนาะ ชื่อยายนาฏ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องยายนาฏให้ฟัง ยายนาฏนี่ไปได้มาจากไทยพาร์คเด้อพี่น้อง นางเป็นหมอนวดอยู่ที่ไทยพาร์ค ไทยพาร์คคืออะไร ไทยพาร์คคือศูนย์รวมคนไทยที่เบอร์ลินนะคะ เป็นสวน เป็นสวนขายอาหารกันแล้วกัน คือตลาดนัดบ้านเฮานี่แหละ มันเขาขายอาหารไทย มีฮอดเล่นไพ่เล่นไฮโล ขายอาหารไทย คนไทยก็มักไปกิน ไปซื้อนั่นแหละ ไปเล่นสวน ปูสาดหาซื้อของกินกัน นั่งกินกันเห็นไหมคะ แล้วก็มีหมอนวดที่นั่นด้วยเนาะ นวดชั่วโมงหนึ่ง 30 ออย ก็เลยไปเจอยายนาฏ ยายนาฏนี่เป็นคนที่ตลกมาก มีหมอนวดตั้งหลายคนก็ไม่เลือกใครนะ เจอยายคนนี้แล้วรู้สึกถูกชะตากับแก แกเป็นคน แกตลก เลยขอเบอร์เพิ่น จะให้แกมานวดตามบ้าน แล้วเป็นคนที่แบบ นางเป็นคนที่ยุ่งตลอดเวลาเลย ยายนาฏ บอกให้มานวดให้แน่ยาย ติดแต่ลูกค้าบ่มาจักเทื่อ แกเพิ่งว่างมานวดให้หว่างอาทิตย์ใดนั่น แล้วตั้งแต่ขอเบอร์ยายนาฏมาก็ได้ WhatsApp แกมา แกก็ส่งรูปส่งอีหยังมาให้วินนี่เต็มนึง มันนั่งเรียนอยู่ก็ตุดึงตุดึงตุดึง ว่าผู้ใดส่งอีหยังมา ยายนาฏส่งรูปเจ้าของมาให้วินนี่เบิ่ง รูปยิ้มแฉ่ง <laughs> จักว่าส่งอีหยังมา นักหนา ยายนาฏผู้ขี้หลงขี้ลืม ยายนั่งรถไฟมานะ เดี๋ยววินนี่จะออกค่ารถไฟให้ มาถูกไหม ให้มาลงสถานีนี้นี้นะ ก็บอกลาว จ้าลูก One second นะ เพราะว่ามาฮอดแล้วก็แบบ ลาวมาบ่ถืกก็เลยไปรับลาวอยู่หม่องสถานีรถไฟนะ หูลาวก็บ่ดีบาดนี้เนาะ ก็โทรหาว่า ยาย หนูอยู่ตรงนี้ไง ยายใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหม หนูอยู่ข้างหลังยายนี่ไง ว่าซั่นว่า หนูวินนี่อยู่ไหนคะ แล้วเห็นแล้วหมุน 360 องศา บ่เห็นวินนี่ วินนี่อยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยหน่อย คุณยาย ตาลาวบ่ดี ลาวลืมเอาแว่นตามา มายืมแว่นตาแพทริกใส่ แต่อยากหัว ยายขอยืมหน่อยนะว่าซั่น บาดจะกลับบ้านเนาะ ขอถ่ายรูปน้องโซเฟียหน่อย ผ่านไป 15 นาที ว่ามันผู้ใดโทรมา ยายนาดโทรมา ไปเป็นไรยาย ไปวะ หนูเป็นนี่ ยายอยู่สถานีรถไฟ ยายลืมเสื้อกับกุญแจห้องอยู่ เดี๋ยวยายเข้าห้องไม่ได้นะเนี่ย หนูวินนี่มาให้ยายหน่อยได้ไหม ยายนาดผู้ขี้ลืม ลืมนั่นลืมนี่ เว้ย ยายนี่ก็ได้ ดีตัวบอกอันไปฮอดเฮือนแล้วแบบ ว่าลืมกุญแจห้องเนาะ สิบ่ได้นั่งรถเอาไปให้ลาวซะบ่ แกนวดดีนะ นวดสองคนกับแพทริกคนละชั่วโมง ก่อนสิไปมีการบอกว่า ยายนาดขอทิปด้วยนะลูก ว่าซั่นว่า เขาบอกว่าเราอยู่มา 30 ปีแล้ว ป๊าด ภาษาเยอรมันเจ้าคือสิเป๊ะคักเนาะยาย ว่าซั่น ว้าย สอนภาษาเยอรมันให้วินนี่มั่นใจอย่างเต็มที่ ยายนาดสอน โอ้โห แกรมมาก็ไม่ตรง <laughs> มั่นใจคัก เพิ่นว่าเพิ่นเก่งภาษาเด้ บัดสอนเฮาแต่ละคำน่ะ โอ้ย ยายเอ้ย ว่าซั่นว่าแกรมมาเจ้าก็เพี้ยน <laughs> ไม่อยากซาแล้ว <laughs> แล้วเป็นคนตลกไง ปะเหมือนจ้า มันส่งรูปอีหยังมาให้กัน โอ้ย ยายเอ้ย ฉันเรียนอยู่ เจ้าก็จะแม่นส่งมาคักเนาะ <laughs> คิดผิดหรือคิดถูกนี่ไปได้ยายนาดมาเนี่ย <laughs> ไปรู้จักกับยายนาดเนาะ <laughs> ผัวนี่บอกว่า ยายนาดนี่แกออกติ่งต่องจักหน่อย ว้ายนั่น ก็เลยบอกว่า แล้วก็คือเมียเธอนั่นแหละ ว่าซั่นนะ <laughs> ชอบนะคนแบบตลกอะ อยู่ด้วยแล้วได้ฮา แกอาจจะเยอะไปหน่อย แต่ว่าก็บ่ถือสาแล้วหรอก ว่าเป็นแม่ม่ายอยู่เยอรมันมา 30 ปี แล้วก็หานวดตามบ้านเทศค่ะ ลาวก็พอได้ของลาวอยู่ ไปนวดนำต้นไม้อัน อยู่หม่องอันไพพาร์ค แม่มัวแต่ฝอยโซเฟีย อารมณ์ไหนวะเนี่ย เว้าเรื่องยายนาดนี่ ได้หัวกวนตาลาวได้ยังวะ โอ้ย ตลกอีหลียายนี่ หมุน 360 องศายังบ่เห็นวินนี่ วินนี่ยืนอยู่ข้างหลังลาวไง วินนี่ หนูวินนี่อยู่ไหนคะ อยู่ข้างหลังยายนี่ไง หมุนก็หมุนคักแท้ สายตายายไม่ดี ไม่ได้เอาแว่นมาว่าซั่นนะ เขาฮักน้องโซเฟียกัน เพราะว่าน้องโซเฟียโทรหายายบ่อยๆ นะ ยายเหงาว่าซั่นนะ น้องโซเฟียก็ติดลาวเด้ ลาวก็มักนวดให้น้องโซเฟีย โอ้ เพิ่นก็นอนให้เขานวดเสยเด้ กูจะหัว จุดขายไหม ทั้งหมดเท่าไหร่คะยายสองผัวเมีย ลาวบอกว่า 70 ยูโรว่าซั่นว่า ก็เลยมื้อนั้นบ่ได้กดเงินเนาะ ให้ลาวไป 75 ยูโรนี่แหละ ลาวเห็นไอ้เหรียญแล้วฟ้าวกุบเอาจากมือไป <laughs> แค่นี้ก็พอค่ะ หนูวินนี่ ว่าซั่นว่า แต่อยากหัวตอนที่ลาวคุบเอาเงินวินนี่ <laughs> แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ หนูวินนี่ ว่าซั่นว่า ลาวตกคุบเอาโลดนะ โอ้ย หนูยายเจ้ากันนะ เขาจะมาคุบเอาคัก <laughs> ปีเส้นบักหุ่งมันอยู่ข้างล่าง แซ่บ ข้าแต่ฝอย กินแต่ของเหม็นๆ ถ่ายดีดี พี่น้อง ตื่นยามเช้ามานี่ ชะอมสะตอนี่บาย เข้าห้องน้ำยามใดบอกผัวหยุด <laughs> อย่ามาเข้าต่อฉันเด้ ฉันบ่อยากเป็นลม <laughs> กินสะตอมาอยู่ เข้าห้องน้ำยามใดจนจอบแต่สิเข้าอันตามก้นกันเด้อเนี่ย ขนาดนี้ยังเหม็นเนาะผักกา ไปได้ตีนไก่มาด้วยวันเนี้ย ขอโทษด้วยพี่น้องเอ้ย เว้าดุพวกนี้ เก็บกดได้หรือเปล่าวะ มีแต่เรียน เรียน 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 เรียนเนาะ มีเวลาได้คุยนำหมู่นำฝูงเลย คุยนำกล้องนี่ล่ะ หมู่แพทริกมา นางอยากพาไปปาร์ตี้อยู่เรือ กับพวกกลุ่มดีเจ แต่ไม่มีใครดูน้องโซเฟียให้เนี่ย จะไปจ้างใคร จะจ้างยายนาฏบ่วะ คือจะจ้างให้เลี้ยงให้ถึงเที่ยงคืน ให้เขามาอยู่นี่แหละ เอาน้องโซเฟียนอนเนาะ จะกลับสักเที่ยงคืนจ้ะ ปาร์ตี้บนเรือ ดีเจดังเบอร์ มันจะม่วนเนาะ อ๋อ เบอร์ลินเมืองปาร์ตี้เด้อ ปาร์ตี้บนเรือกัน ล่องเรือเนี่ยปาร์ตี้ มีดีเจมาสแครชแผ่นกัน ดิ้งดังดื่มกันตัวบัด มีเบิดซุอย่าง คนที่มานี่เขาเป็นผู้กำกับหนังนะ เพื่อนสามีนะ อยู่ประเทศลิทัวเนียน่ะ ที่พวกวินนี่ไปหานั่นน่ะ จักสิเฮ็ดอิหยังให้เขากิน โอ้ย ดีบ่พ้นแกงเขียวหวานบ่ อาหารไทย แกงเขียวหวาน ข้าวผัดจังซี้บ่ โอ้ พี่น้อง 20 นาทีไหม คาตะฝอยวะค่ะ ถ้าจะอัดคลิปสองไม่มีใครดูแน่เลยอะ ถ้ากินหมดนี้นะ ปาเข้าไป 30 นาทีเนี่ย เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเริ่มก่อนนะ ไปละ ไปแล้วเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ